สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กับผมก็ช่อง
แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
ครับ วันนี้ก็สิมาเอาเกมมาให้สปายเล่นครับ เกมทายลูกบอลลูกบอลสิมีอยู่แก้วเดียวไม่แก้วนี่
อืม
สองแก้วนี่บ่มีปั๊บ
ถ้าเขาทายถึงเขาได้ยัง
ปั๊บ ให้เลยสองร้อย
สองร้อยเราเขาต้อง
อืม ให้เรียนสามตา
เรียนจักตา
ถึงสามตาก็ไปเลยหกร้อย
สามตา สามโอ้หกร้อยโอเคได้
อืมเอาเริ่มได้ปะ
ได้จิบจิบ
ได้มาลุยอยู่แก้วได้ครับ
จุกเกี่ยวกลาง
แก้วไก่ยังไงอยู่แก้วนี่ โอ้ย
มันเป็นมุก
จะเปิดโซ่อยู่เมื่อกี้ก็ยังตอบว่าถือ
เอ้ามันเป็นมุกนะคะพี่น้องเออ
มา ลุยแกได้ก่อน
แก้วนี่จ้าเออ
เพราะว่า อืม
จะซาเด้อ
อืมเออบ่ไหวดอกอืมอืมอืมเอา
แก้วนี้ชัวร์
มามามา
โอ้ยเฮ้อสองร้อยเสียไปฟรีๆค่ะ
เอาอีกตาที่สองเอามันอยากจังไหนเบิ่งดีๆนะหมุนมาเร็วนี่นี่เบิบอ๋ออืมอืมอืมเอา
ผู้สลับกันปะนั่นเนาะ
อืม
แก้วนี่ชัวร์แน่นอนถูกสองร้อยได้ได้สองร้อยเนี่ย
ชวนบ่ ปาบปาบปาบ
อีหยังวะโอ้ยไม่ใช่เงินตี
เอาเดี๋ยวของเธอแล้วจะตอบบ่ถูกแม่
โอ้เขาเขาจำได้ว่ามันแก้วแก้วนี่แจก
มันบัก บักง่ายนึงแต่ตอบบ่ถูก
อืม
เอาอีกเอามาตายที่สามนะมาอืมเอา
แก้วกลาง
อืมมืบมืบฟิง
อีหยังวะไปเนี่ยเถื่อนนี่ยังไม่ออกห้างนี่เหือ
อ่า
โอ้
ให้
มันสิได้เงินตีมันสิได้เงินบ่
ให้โอ ให้โอกาสอีกเทื่อนึงเอานี่ตัวนี่ตัวมันจะเกี่ยวอะไรก่อนจำไว้นี่
โม มีแก้วนี่
เออ
มันอยู่แก้วนี่
เออแค่นี้เอาให้โอกาสเทื่อนึงอืม
โอ้ ซาซา
อืมอืมอืมเอา
อีชัวร์
ชาจังไดบ่มีปึ๊บปึ๊บปึ้ง
อีหยังวะหัวลายซ้ายดี
อ่า
ไม่ยังก็ออกขวา
อ่า
ใส่มึง
ยัง
โอ
เฮ้ย้ยังเฮ็ดอิหยังบ่ก็เฮ็ดอิหยังเอา
สิได้เงินสี่ร้อยตี อย่าเพิ่ม อย่าเพิ่ม
อิหยัง
มันสิได้เงินหกร้อยบ่ถอถามหน่อย
เอาเฮ็ดต่อบ่ถูก
หกร้อยบ่
เฮ็ดต่อบ่ถูกเองเนาะ
มันจะยังมันมันเต็มหมดแล้วไม่เหรอมันสิได้หยังบ่มันมันไม่ได้นะคะพี่น้องมึง
อืมได้ครับแกงเหรียญเจอกับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ใส่เงินละ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ